สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ ตอนเช้าแล้วนะครับ พาเพื่อนไป ดูทะเล ตอนเช้ากันนะครับ จุดแรกเราไปอ่าวน้อยหนากันนะครับ ไปดูกันครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
ข้างทางก็จะมีร้านค้า
ใส่ใหม่บอกได้
ตอนเช้านะครับ มีกาแฟ มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตอนเช้าครับ
ใส่แอปเปิล ไปหากาแฟกินค่ะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องพักริมทะเลนะครับ ตรงนี้ ต้นไม้จะเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ ไปครับไปต่อครับ
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're soaring on top of the world.
ถึงแล้วครับทุกคนครับอ่าวน้อยหนานะครับ เดี๋ยวไปดูชมวิวกันข้างในเลยครับ
มือถือจะตัดสินใจจ้า
นะครับ
ลอยก็ประกาศ โอ้ย ไงนี่ขับรถ นู่นฝนจะมาแล้วทุกคนนะฮะ
โอ้โห
ปวดแขนว่ะ
7 นาที อ่าวน้อยหนาปะตัวนี้ ตัวนู้นก็จะเป็นฝั่ง ท่าเรือตรงนู้น ไปครับทุกคนครับไปชมหาดทรายแก้วตอนเช้ากันต่อครับไปครับ นี่ครับเป็นหาดทรายแก้วตอนเช้านะครับตอนนี้ ลงไปบ่ ฮะ
อืม
ทรายขาวมาก เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมันน้ำขึ้นเต็มตรงนี้
อ๋อน้ำขึ้น
นะครับน้ำขึ้นถึงนู่น ตอนเช้าก็จะลงมาถึงนี่ มีแต่ทราย
มีแต่ทราย
ฮะ
มีแต่ทราย
มีแต่ทราย
กูโลกนี่ มีว่าพูดกู
หาดทรายแก้วไหนต้นไม้รูปหัวใจอ่ะ
ไม่รู้
ว่าอาจจะเป็น แถวห้องพักเขา ไปต่อครับ
ยัง
เนี่ยปลาปะ
แม่ อยู่ในป่า ไปกันเลย ทางขึ้นลงทุกคนมันจะมีแบบมันจะมีชันบ้างไม่ชันบ้างไม่เหมือนเกาะล้านนะที่เกาะล้านจะชัน เนี่ย
แต่ว่า มันสูงอยู่นะในกล้องดูไม่ค่อยเท่าไหร่
สูงอยู่แต่มัน
ของจริงสูงมาก
ทางแต่ว่าทางจะใหญ่กว่าเขา เย้ แม่นมองไปจุดชมวิว
เออ
แดดเริ่มออกแล้วไปกันเลย
โอ้
เที่ยวหน้าฝนนี่ดีอย่างหนึ่งนะทุกคนมันจะเขียวแล้วมันจะสวยดอกไม้ใบไม้อะไรมันจะเขียวเต็มไปหมดเลย บอกเลยจริงๆแล้วบางทีเราก็จะเจออะไรแบบอือหืออือหือ
สาวเนี่ย
จุดชมวิวไสนี่
เอา ชมวิวอะไรวะ ไกลเติบนะ
สิมีหมาอันใด
เออ
บ่แม่นว่าย่างสะพานใด
โมแมน
วงเวียน ไปกันเลย
ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวตอนเช้ากันนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ